สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำรามาถึงตอนที่ 79 แล้ว ชื่อว่านอาหนัง แค่ชื่อก็แปลกแล้วเนาะ ต้นหัวและใบดังขมิ้นอ้อย เห็นไหมคะว่าขมิ้นอ้อยเนี่ยถูกใช้เปรียบเทียบในว่านกลุ่มขมิ้นเกือบทุกตัวเลย ก็จะเทียบอยู่สองอย่าง ถ้าไม่ขมิ้นอ้อยก็ว่านนางคำเนาะ ใบและต้นเขียวเนื้อในขาวฉุนร้อนใช้อยู่คง คำอธิบายเพียงแค่นี้ในขณะที่ขมิ้น ว่านกลุ่มขมิ้นอ้อยมีหลากหลายมาก มันก็ยากที่จะฟันธงว่าเป็นต้นไหนเนาะแต่อย่างน้อยก็ให้มีแนวทางว่าถ้าจะใช้อาหนังอย่างน้อยใบและต้นต้องเขียว อย่างเงี้ยนะคะ คือเอาไว้ตัดออกสำหรับว่านที่มันไม่เข้าลักษณะแต่ไม่ได้เอาไว้ฟันธง ตำราดูว่านพระเครื่องและพระบรมธาตุ ว่านอาหนัง อันนี้เพิ่มเติมก็คือใช้กินอยู่คงกระพันชาตรีอยู่ชั่วเบาใช้ถือติดตัวไปก็ใช้ได้โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องกินหรอกเนาะถือเอาดีกว่า <laughs> อ่ะตำรากบินว่านฉบับสมบูรณ์พูดถึงว่านตัวนี้ไว้ว่าอย่างไร ว่านอาหนัง อันนี้ ลอกมาเหมือนเป๊ะนะคะ เล่มนี้ไม่มีอาจารย์ฉันไม่มี มาดูเล่มอาจารย์เลื่อน แน่นอนออ่างก็ต้องอยู่เกือบท้ายสุด บรรยายเอาไว้ว่า วงสลัดใด เอา จากขมิ้นอ้อยอยู่ดีๆหลุดมาเป็น วงสลัดใดซะแล้ว <laughs> บรรยายไว้ว่าใบคล้ายใบละหุ่งอย่างชนิดดอกแดงกลางต้นโป่งหรือเป็นปุ่มกลมใหญ่ดอกออกเป็นช่อหัวกลม ต่อกันเป็นสองชั้น ประโยชน์เป็นว่านอยู่คงกระพันชาตรีโดยใช้กินหัวหรือจะถือติดตัวไปไหนๆด้วยก็ได้ คือจากคำบรรยายนี้รู้เลยว่าเป็นต้นที่เรียกว่าต้นว่านหนุมานนั่งแท่นในปัจจุบันเนาะ <laughs> เห็นไหมคะเห็นพลวัตไหม เปลี่ยนลักษณะออกไปแบบชนิดที่แบบ รึบไปเลยอะคือคนละกลุ่มคนละวงคนละ <laughs> ก็เอาไว้ให้พิจารณากันเองแล้วกันนะคะเพราะว่า ก็เนี่ยแหละ ก็เป็นอย่างนี้แหละ นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเราขอบคุณมากค่ะ